ค่ะวันนี้พลอยก็จะมารีวิวสลามนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะที่คลิปที่แล้วพลอยไม่ได้รีวิวนะคะ เพราะว่าคือให้น้องเป็นคนถ่ายเนาะแล้วน้องเขาก็ ไปกดปิดนะคะ ก็เลยถ่ายไม่จบเนาะ เราจะมารีวิวสลามที่เราทำครั้งที่แล้วไว้นะคะ ตอนนี้ไม่ติดแล้วเนาะ ก็แก้ไขด้วยการใส่แป้งโยคี ยืดได้บางมากเลยค่ะ เนื้อเหมือนโมจิมากเลยนะคะ ถ้าใครมีปัญหายังติดอยู่นะคะ แนะนำให้ใส่ baby oil ได้เลยนะคะ แต่ว่าพลอยไม่ใส่เนาะ เพราะ baby oil มันยังไงอะเวลาใส่แล้วมันก็จะเหนียวเหนียวเนาะ นี่นะคะ สลาม สลามที่เราทำนะคะ ก็จะเนื้อยืดแบบนี้เลย ค่ะ ก็เล่นสนุกฟินมากเลยค่ะ เนื้อก็เหมือนโมจินะคะ เหมือนกับตอนที่เราบอกไว้เลย เห็นไหมคะทุกคน ตอนแรกเราใส่สีเขียวลงไปสักขนาดนั้น เราก็นึกว่ามันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมนะคะ ที่ไหนได้ดูสีออกเป็นสีขาวแล้วเนี่ย ขาวเขียวแล้วนะคะ เสียงจิ้มก็ มันก็คือมันเป็นสลามโฟมนะคะ มันก็โมจินั่นแหละ แต่ว่ามันโฟมเพราะเราใส่โฟมลงไปนะคะ มันเสียงจิ้มก็จะไม่ค่อยฟินนะคะ แต่บอกเลยตอนเล่นเนี่ยฟินมากเลย ยืดได้เยอะมากๆเลยนะคะ คล้ายเนื้อหมากฝรั่งกัมมี่มากเลยค่ะ พลอยขอตั้งชื่อว่าสลามโมจิชาเขียวกัมมี่นะคะ ชื่อยาวเฟื้อยเลยนะคะ อย่างกับงูเลย ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์หรือบอกวิธีทำสลามที่ดีกว่านี้ได้นะคะ ถ้าคิดว่าของพลอยไม่ดีเนาะ ก็บอกกันได้นะคะ วันนี้พลอยลาไปก่อนค่ะ เจอกันวันหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
นี่ นี่ดูสิ